นะคะ ห่างจากภาพกลุ่มที่สองเป็นระยะทาง 800 เมตร
นะครับ มาเห็นภาพเขียนสีกลุ่มที่สาม ผาหมอนน้อย
กลุ่มมีลามาถึงนี่นะคะ
กลุ่มมีลานะครับ ค่ะ กลุ่มมีลามาถึงแล้ว
ค่ะ กลุ่มอื่นกลับไปหมดแล้วค่ะ <laughs> แต่กลุ่มมีลานี้กำลังจะไปเรื่อยๆ ค่ะ
กลุ่มที่สามนะครับ มันจะเป็นภาพแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตการทำเกษตร โดยมีรูปคนกำลังไล่ล่าสัตว์ที่มีกิ่งเขาเหมือนกวางนะครับ ที่เข้ามาทำมาหากินพืชผลโดยเฉพาะต้นข้าว อันนี้เขียนแบบง่ายๆ ด้วยเส้นสีแดงนะ อันนี้เราจะเห็นนะครับ เขาบอกว่าเขียนง่ายๆ แบบเส้นสีแดง เรามาดูภาพข้างบนของจริง อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเด่นชัดนะครับ มันไกล จากหน้าผานะครับ สูงตึกประมาณ 10 ชั้นนะครับเนี่ย หน้าผาภาพเขียนสีนะเยอะมาก ตรงนี้เป็นกลุ่มที่สาม เดินไปดูจุดอื่นอีก บริเวณด้านนี้นักท่องเที่ยวมาไม่ค่อยถึงนะครับ ก็จะมาถึงแค่ประมาณกลุ่มที่สอง แล้วเขาก็จะเดินกลับ เพราะมันไกลละ คือเดินลงมาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 3.4 กิโลนะ จะมีศาลาผาหมอนนะครับ เดินไปอีก 720 เมตรครับ สู้ๆ เดินต่อครับ